ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในงานวันรวมใจ
กล่าวรายงานค่ะ เพจผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์
หลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะประจำปี 2566 นะคะตอนนี้เราก็
ด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ เป็นหน่วยงานแห่ง ชาติพันธุ์
อยู่ในหน้าพิธีแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นองค์กรการกุศล มีวัตถุประสงค์เพื่อ
เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกันนะคะ
การ
นะครับวันนี้ก็มีถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางเพจสทสุรินทร์นะครับแล้วก็ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการโสภณ ขุนทนนะครับท่านอาจารย์วงศ์แสวงอาจารย์สุนทรนะครับพร้อมคณะนะครับก็นำทีมมาถ่ายทอดเสียงนะครับ
อันนี้ก็คืองานกาชาดนะคะเรามาไม่ทันนะคะ FC
ให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับได้รับชม
เรามาเก็บงาน
และก็ได้รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับต้องทักทายพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยกันนะครับ ที่ฟังเพจอยู่ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ใช่ไหมครับ
สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะคะท่าน
ครับ
อันนี้ก็คืองานกาชาดนะคะ
ที่รับชมรายการทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะหรือผ่านคลื่น 93.50 เมกะเฮิรตซ์ทางสวทสุรินทร์นะคะ
ครับ
อันนี้ในส่วนภาคเอกชนนะท่านเป็นเหล่ากาชาดเจ๊เม้งนะคะเจ๊เม้งก็มาร่วมกับเราด้วยวันนี้เราจะรู้แหละว่าใครที่ จะมียอดบริจาคเท่าไหร่
ครับ
วันร่วมย้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2566 นะคะ วันนี้แอดมินมาช้านะคะก็มาไม่ทันนะคะเพื่อน
กับสำหรับซุ้มอาหารนะครับที่มาร่วมนะครับก็ทั้งหมด
FC แต่ว่าก็ ยังมาทันงานนะคะ
22 ซุ้มนะครับแล้วก็
ก็มาเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชม
อาหารกว่า 50 รายการนะครับตอนนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับต้องตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า เราไปเยี่ยมชมกี่ซุ้มและเราไปรับประทานอาหาร
อันนี้ก็เป็นงานกาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี
ในกิจกรรมครั้งนี้กี่รายการแล้วนะครับ
LifeStyles ก็ยังมาทันนะคะ วันรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ วันที่ 7 พฤศจิกายนณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราก็มีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ถึงเราจะมาช้าแต่เราก็มาทันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือภาพนะคะเดี๋ยวเราเก็บในภาพงานนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านก็บอกว่านอกจากจะทานอิ่มบุญอิ่มท้องแล้วนะคะก็ถ่ายรูปมี backdrop สวยๆชิลๆนะคะ
ท็อปรูปท็อปรูป
ที่จะทำให้เราแบบว่าแอคท่าได้หลายท่าคุณถ่ายไปกี่ท่าคะตอนนี้แบบแอคได้กี่ท่า
ตอนนั้นยังไม่ถ่ายนะครับ
ขอต้อนรับนะคะทุกท่านค่ะ ผู้รับฟังผู้ชมนะคะทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะก็วันนี้ขอนำท่านทุกท่านสู่กิจกรรมงานวันรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะดิฉันรัชนี ดันธรรมรัตน์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ผมกิตติชัยสมุทรครับนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ครับ
ก็จะมีโรงอาหารแจกด้วยนะคะที่
เราทั้งสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวัน
เรามาช้ามากเลยเสียดายมากนะคะมาไม่
นี้นะคะหลังจากนี้นะคะเราก็จะมีไปด้วยแบบว่าทั้งหน่วยงานภาครัฐส่วนราชการรวมถึงภาคเอกชนค่ะที่ได้ จากโรงทานซึ่งโรงทานวันนี้มีเยอะมากค่ะคุณกิติพงศ์คะ
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่หนูมาไม่ทันวันนี้ขอโทษเลย
ค่ะ
ค่ะ มางานอะไรคะนี่
งาน
ซึ่งก็เป็นหน่วยงานภาครัฐ
นี่หนูเพิ่งทราบเหมือนกัน
นะคะเราเรียกว่ารวมน้ำใจหลั่งไหลมาสู่กาชาดนะคะพวกเรา
เอกชนทั้งผู้บริหารตำรวจสาธารณสุขทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะ
ได้
ระดับจังหวัดและระดับอำเภอ
เอา พูดง่าย ๆนะคะ เอาเงินมาบริจาคเพื่อช่วยเหลือในกิจกรรมของกาชาดค่ะ
มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งท่านผู้ชมทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
สุรินทร์นะคะสามารถที่จะ
ตัวแทนของอำเภอจอมพระใช่ไหมคะ
ในอำเภอจอมพระบริจาค50,000 บาทค่ะ
มาบริจาคได้ เราบริจาคร่วมกัน
50,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะทั้งอำเภอของเรารวมน้ำใจมาช่วยค่ะ
ทุนนะคะสำรองเตรียมพร้อม
รวมน้ำใจ 50,000 บาทช่วยงาน
หน่วยงาน
สังคมไทยจังหวัดสุรินทร์
กาชาด ในครั้งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทุนตรงนี้
ค่ะ
วันนี้ตัวแทนกลุ่มสตรีมากี่คน
กันนะคะใน
มา2 คน
ก็
ที่ได้รับชมทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์
นี้ในนามสตรีในนามกาชาดนะคะ
อ๋ออันนี้
ก็ติดต่อมาที่บริจาคได้
ของตัวแทนกาชาดอันนี้กลุ่มสตรี
วันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้รู้จักชื่อได้ไหมคะ
งานที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
คุณพี่เกษณี
ในบริเวณด้านหน้านะคะ
ค่ะนนชัยกุลค่ะ
อานนท์ชัยกุลและก็คุณหนู
บริเวณด้านใน
น้องกุ้งค่ะ
ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่าเป็น
น้องกุ้ง จากอำเภอ
จอมพระค่ะ
กันเองอยากให้ทุกคนได้
จอมพระนะคะ อันนี้ก็คือ
มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆ
หน่วยงานจากอำเภอจอมพระของเราคือมาร่วมงาน
ที่ สำนักงานตรงนี้
กิจกรรม
ธุรกิจไทยไม่สู้รู้จัก
กาชาดในวันนี้นะคะ
แล้วก็
โดยการนำ
ทาง
ความรวมน้ำใจหลั่งไหล
ของท่านนายอำเภอจอมพระนะคะและ
ในการนำของท่านนายอำเภอจอมพระส่วนราชการ
ส่วนราชการ
ในส่วนนี้
ต่างๆนะคะ
ค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับส่วน
ก็รวมทั้ง
ค่ะ
กลุ่มผู้ใหญ่
ราชการ
อำเภอเลยค่ะ
บ้าน ค่ะก็ดีใจนะคะ
หัวหน้าส่วน หน่วยงาน
เมื่อกี้ยังว่าเข้ามาช้า
ที่ประสงค์ราชการ
จะมาทันหรือเปล่ามาทันคุณพี่
ยัง ก็ผู้ว่าทาง
ที่ภาคประชาสัมพันธ์สำนักงานและผู้จิตอาสา
คน
กองอำนวยการนัด
ได้ร่วมกันในส่วน
10 โมงนะคะจะมีการมอบเป็นทางการ
10 โมง อ๋อเหรอคะ
ส่วนนะคะ
งั้นจะรอ10 โมงนะคะอันนี้ก็เราจะเก็บภาพย่อยกว่า
เลยท่าน อยากจะเรียนที่
ดีใจมากที่เจอคุณพี่เกษณีในวันนี้นะคะ
ทาง เพจ
นะคะ
แล้วก็
หรือว่าผู้ชมที่ดูแล
เนี่ยเรา
นะคะเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์
ที่ออก YouTube
ค่ะ
นะคะ
การนำ
ยูทูบ
หรือว่าผู้ที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้อยากจะบอ
บวงสรวงนะคะเราก็จะได้ภาพด้วย
ค่ะใช่ก็หนูก็ขอร่วม
กว่านะคะ เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งของสภากาชาดไทยค่ะเป็นองค์กรการกุศลนะคะในการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นั้นนะคะเน้นย้ำ
จิต คือ ยังไงคะ จิต เผยแพร่ตรงนี้ ให้กับสื่อทั่วโลกก็ เอาส่วนนี้แล้วกันนะคะเพราะว่า
ไม่มีงบประมาณสนับสนุนนะคะจากสภากาชาดไทยแต่อย่างใด
เราเป็น นักข่าวจิตอาสาด้วยแล้วก็ทำงานช่อง YouTube ก็ได้เผยแพร่ในส่วนนี้ออกไปก็ถือว่า
ดังนั้นวันนี้ค่ะจำเป็นต้องหารายได้ และงบประมาณในการดำเนินการภารกิจด้วย
เป็น ที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
ตนเอง
ขอบคุณป้าใหญ่นะจะเรียกป้าใหญ่แล้วก็คุณ
ค่ะติดตามนะคะ
กุ้ง
ช่วยเหลือ
ติดตาม
ด้วย
ผู้
ด้วย
นะคะ
เป็น
ค่ะ
ผู้ประสบภัย
ค่ะ อย่าลืมนะคะเข้าไปชมเดี๋ยวหนูจะลงบ่ายเลย
หรือภัย
การให้สังคมไทย
นะคะคลิปนี้
ค่ะ
แก่
จะ
ขอบคุณ
ราษฎร
ลง
ค่ะ
ที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนผู้ด้อยโอกาส
14:30 น. เลย
และผู้ประสบภัย
คลิปอำเภอจอมพระของเราแล้วหนูขอรูปป้าใหญ่ขึ้นปกเลยนะคะ
จากโลหิตดวงตาและ
ค่ะ
นะคะ
อวัยวะอื่นๆค่ะ
ค่ะ
การส่งเสริมสิทธิ
อันนี้ขึ้นนะคะ เรามาเจอนะคะหน่วยงานจาก
คุณภาพชีวิต
ตัวแทนจากอำเภอจอมพระของเราก็คุณป้าเกษณีและก็คุณกุ้ง
การสนับสนุนและส่งเสริมกิจการยุวกาชาดอาสากาชาดจิตอาสาสภากาชาดไทย
วันนี้ดีใจมากๆเลยขอบคุณค่ะ
และกิจการต่างๆของ
ค่ะ
โอ้โหดีมากค่ะ
สภากาชาดไทย
การปักโม่ของ
เพื่อนๆ
งานตามโครงการพระราชดำริ
จอมพระนะคะ ค่ะ
อ๋อมี
เป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยตามที่สภากาชาดไทย
อ๋อเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณรัศมี
นั้นมอบหมาย
จ้าจ้าจ้า
ส่งเสริมและเผยแพร่อุดม
ดีใจมากเลยนะคะวันนี้
ใหม่
เจอคุณพี่ใหญ่คุณพี่เกษณี
สมุน
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะภารกิจต่างๆ
ของเรานะคะ ตัวแทนจากอำเภอจอมพระของเรามาในวันนี้
จะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือนะคะจากประชาชน
ไม่คิดว่าจะได้เจอนะคะโอ้ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากเลยที่ หน่วยงาน
อะไรนะคะ
จะบอกว่าประชาชนคนไทย
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ
ส่วนใหญ่นะคะหน่วยงานภาครัฐและทุกท่านคือจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนเราได้ทราบกันอยู่ว่า
ค่ะ ต อนที่งานอำเภอของเราก็แชร์ลงไปนะคะหนูแชร์ให้กลุ่มนะคะเพราะว่า
อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จอมพระเราจะได้กว้างขึ้น ปีหน้าอาจจะยิ่งใหญ่กว่าปีนี้อีกนะคะ
อาจจะเราก็ไม่รู้ล่วงหน้า
ก็
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์
รักค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปุ๊บนะคะเราก็มีความพร้อ จะเห็นได้ว่ากาชาดเนี่ยเป็นหน่วยงานแรกเลยในการ
เดี๋ยวเรารอท่านผู้ว่า4 โมง
ครับ
ที่จะมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัย
นะเพื่อนผมมา
ครับ
นะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วล่าสุดด้วยเกี่ยวกับแรงงานอิสราเอลนะคะ
ข้างหลัง
ครับ
ทาง
พ่อใหญ่พาไปได้ไหมคะ
แม่ๆเหล่ากาชาดนำโดยท่านนุจรินทร์บุญทันค่ะ
อ๋ออยู่ข้างในเหรอ
ครับ
ท่านนายกเหล่ากาชาดก็ได้ออกไปเยี่ยมเยียนนะคะให้กับญาติผู้ประสบภัยที่เป็นแรงงานที่ประเทศอิสราเอลด้วยนะคะ
ครับภาพสรุป
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ
การปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดกาชาด
กาชาดอำเภอจอมพระไหมคะ
ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับตั้งแต่
สวัสดีค่ะ ก็อันนี้
วันที่ 1 ตุลาคม
อยู่เมืองละตัวพี่มาอยู่สุรินทร์นะคะ
2565 นะครับมาจนถึงวันที่ 30 กันยายน
ก็หนูก็ ยินดีนะคะที่หนูมาถ่ายกลุ่ม
2566 ประกอบด้วยนะครับภารกิจ
กาชาดอำเภอจอมพระของเรานะคะมา
ในเรื่องของการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัย
เมื่อกี้ สัมภาษณ์พี่เกษณีไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ
การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
พี่เกษณีบอกว่าให้มากลุ่มกาชาดอำเภอของเราด้วยสวัสดีทุกคนนะคะ
โดยมอบถุงยังชีพจำนวน 3,115 ครัวเรือน
ค่ะ
การบรรเทาทุกข์ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะก็แบ่งออกเป็นเสียหายบางส่วนจำนวน
ท่านนายกท่านนายกสวัสดีค่ะ ท่านนายกมีอะไรจะพูดบ้างไหมคะ
15 หลังนะคะหลังละ
อยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ
5,000 บาทเป็นเงินจำนวน
ค่ะ
75,000 บาทค่ะ
ไหนคะหนูไม่
การเสียหายทั้งหลังจำนวน
ก็
26 หลังหลังละ 10,000 บาทเป็นเงินจำนวน
สวัสดีทุกคนเลย เอาจำหน้าได้อยู่จำรัศมีได้ไหม
260,000 บาทรวม 41 หลังเป็นเงินทั้งสิ้น
จำ ได้อยู่
335,000 บาทค่ะ
และช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ ก็ตั้งแต่แม่ค้าขายถั่วเลยค่ะ
โดยการมอบถุงยังชีพจำนวน
เดี๋ยวนี้ทำงานเดี๋ยวนี้อยู่
317 ครัวเรือน
สมาคมชาวสุรินทร์นะคะนักข่าวจิตอาสา
นอกจากการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัยแล้วนะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็มีการส่งเสริมสังคมสงเคราะห์และส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้วย
สมาคมชาวสุรินทร์แล้วก็เป็น YouTube ด้วยค่ะ หนูจำได้อาจารย์ได้แล้วอาจารย์ได้
ค่ะทุกท่านคะขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้มาอยู่บริเวณงานแล้วนะ
<laughs> ได้ใช่ค่ะ ส่งลูกจบปริญญาแล้วค่ะคุณครู ก็ยังอยู่มาอยู่ที่ตัวเมืองนะคะป้าใหญ่บอกว่าไปสัมภาษณ์กาชาดบ้านเราหน่อยอยู่ตรงไหนลูกบอกโอ้
ท่านนะคะ เตรียมพร้อมนะคะเราจะสู้เข้าสู่พิธีการนะคะ
ข้างหลัง <laughs> ค่ะเราก็เจออำเภอจอมพระ
ขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านนุจรินทร์บุญทัน
ค่ะขอบคุณอาจารย์ทุกมาทุกคนเลย โอ้ดีใจมากๆที่เจอนะคะหนูไม่คิดว่าจะได้เจอคนบ้านเรานะเนี่ย
ท่านนายกคะ
โอ้ดีใจมากเลย
ขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นี่นะคะ อำเภอจอมพระสนับสนุนเงินสดจำนวน
และขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและทุกท่านนะคะ
50,000 บาทนะคะนี่นะคะใช่ย่อยซะที่ไหนอำเภอฉัน
ขณะนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าท่านมีติดภารกิจด่วนนะคะในการที่จะอัดคลิปนะคะที่จะส่งจากส่วนกลางนะคะตอนนี้ท่านได้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะเราจะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการ
<laughs> ต้อง ยกให้คลิปนี้ จะลง 14:30 น. นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ชมก็ชมได้ที่ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ช่อง YouTube นะคะพี่
ในกิจกรรมวันรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะเอาดีทางนี้แล้วค่ะก็ผันมาเป็นสาว YouTube แล้วเป็นยูทูบเบอร์แล้วค่ะ
หน่วยงาน10 อันดับแรกนะคะที่ท่านลงทะเบียนไว้เตรียมตัวล่วงหน้าเลยนะคะ
โอเค ค่ะ อาจารย์เกษียณหรือยังคะ เกษียณแล้วใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
มาด้านข้างเวทีได้เลยค่ะหน่วยงาน10อันดับแรกนะคะ
เกษียณ
ช่างภาพพร้อมไหมคะ
อ๋อเหรอคะไม่พักเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ นี่นะคะ โอเค
ครับสำหรับงานวันรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์
อันนี้นะคะเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครสภากาชาดไทย
ปีพุทธศักราช 2566นี้นะครับทางเกียรติจาก ท่านพิจิตรบุญพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ให้เกียรติเป็นประธาน
อำเภอจอมพระนะคะ
นะครับในพิธีแรกสิ่งของนะครับ
อันนี้ก็
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านนุจรินทร์บุญพันธ์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะกล่าวรายงานในการจัดงานวันรวมน้ำใจหลั่งไหลสู่กาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เราได้ภาพสวยงามมากเลยนะคะพี่ โอ้โหดีใจมากๆเลย นะคะนี่คือ แรงน้ำใจนะคะกลุ่มกาชาดอำเภอจอมพระของเรา ก็มีส่วนร่วมในครั้งนี้ 50,000 บาทนะคะ FC สวดๆหน่อยเด้อ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา ค่ะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณ
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและท่านนายอำเภอด้านบนเวที
และก็หน่วยกาชาดอำเภอจอมพระของเรามากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอทุกท่านนะคะ แล้วก็หัว